สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้ว แอดมินเจ้าเก่าเจ้าเดิม กับช่วง เรื่องผีขยี้ขวัญ และที่ทุกคนสังเกตเห็นตอนนี้ก็คือทำไมผมเปลี่ยนน้ำเสียง คือ <laughs> คลิปที่แล้วโดนแซวมานะครับว่าทำไมทำสำเนียงแบบสวัสดีครับทุกท่าน ก็บางคนก็สงสัยคนที่ไม่ได้ดูมาตั้งแต่ต้นเนาะก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันจ้า ก็จะบอกไว้ก่อนเลย ถ้าเป็นช่วงเรื่องผีขยี้ขวัญ ผมก็จะใช้น้ำเสียงธรรมดาอย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็นคดีรอบโลกก็อาจจะ ทำเสียงอีกเสียงหนึ่ง ซึ่งอยากจะให้เรื่องเล่าในอดีตนั้นมีมนต์ขลังมากขึ้น แล้ววันนี้ผมก็มี 8 ตำนานอันน่าขนหัวลุกของมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์มาให้ทุกท่านได้ลองรับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ ล้อมวงกันเข้ามา เอาขามุดผ้าห่มให้ดี เพราะเรื่องหลอนจะเริ่มต่อจากนี้ เรื่องที่หนึ่ง ณ ลานมรกต จะมีหุ่นรูปปั้นตัวพระนางแต่งตัวเต็มยศอยู่ในตู้กระจก เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เคยมีนักเรียนได้โอกาสไปแสดงที่ต่างประเทศ ทั้งตัวพระและตัวนาง แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกทำให้สองคนนั้นเสียชีวิต อาจารย์นั้นเสียใจมาก เนื่องจากนักเรียนสองคนนี้เป็นคนดีและเป็นนักเรียนดีเด่น ทางโรงเรียนจึงปั้นหุ่นอนุสรณ์เด็กสองคนนี้ไว้ ซึ่งก็มีผอ.เคยเห็นว่าหุ่นรูปปั้นพระนางสองคนนี้ออกมาจากตู้ บางครั้งก็เหมือนกับว่ารูปปั้นนั้นขยับได้ แต่ที่รูปปั้นนั้นก็ได้มีโซ่ล่ามเอาไว้ เพื่อไม่ให้รูปปั้นล้มลงมา แต่พอจะเปลี่ยนชุดให้ กลับเห็นว่า ขาของหุ่นที่มีโซ่ล่ามไว้ กลับเป็นรอยเขียวช้ำเหมือนผิวหนังของมนุษย์ ซึ่งมันน่าแปลกมาก หลังจากนั้นก็ไม่ได้เอาโซ่มาล่ามไว้อีกเลย และทุกคืนวันพฤหัสมักจะมีคนเห็นสองคนนี้ออกมารำให้พระพิฆเนศดู เรื่องที่สอง ห้องน้ำตึกดนตรีไทย เคยมีประวัติว่า มีนักเรียนเคยผูกคอเสียชีวิตในห้องน้ำห้องสุดท้าย ซึ่งมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเปิดน้ำทิ้งไว้ ทั้งๆที่มันไม่ได้มีใครเข้า เสียงร้องไห้ เสียงโหยหวน ซึ่งในปัจจุบัน ห้องน้ำก็ได้ปิดตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องที่ 3 ห้องเรียนชั้น2ของตึกเก่า โดยมีเรื่องเล่าว่า เคยมีนักเรียนมาผูกคอเสียชีวิตเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว ภารโรงและอาจารย์ที่อยู่เวรก็พบเห็นอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องไห้ หรือเสียงคนนั่งอยู่ในห้องคนเดียว แล้วนั่งก้มหน้า หรือเห็นคนนั่งอยู่ในห้องคนเดียว แล้วนั่งก้มหน้า พอเห็นแบบนี้ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจตึกนั้นอีกเลย จนกระทั่งทุกวันนี้ และเชือกที่นักเรียนคนนั้นใช้ผูกคอเสียชีวิต ก็ยังคงอยู่ในห้องเรียนนั้นเหมือนเดิม เรื่องที่ 4 ม่านแดง ม่านแดงในโรงละครแห่งชาติ มีคนเล่ากันว่า ถ้าใครเข้าไปในโรงละคร หรือไปแสดงที่นั่น อย่าได้ไปเล่นม่านแดงเด็ดขาด เพราะว่าเคยมีคนเข้าไปเล่น ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ แล้วไม่เคยมีใครพบเจออีกเลย เรื่องที่ 5 ต้นลั่นทมหน้าโบสถ์วังหน้า เคยมีนักศึกษาชั้นสูงที่เรียนเกี่ยวกับการทำรูปปั้น ต้องอยู่ทำงานจนดึก พอสักประมาณถึง5 ทุ่ม เขากับเพื่อนอีกหนึ่งคนก็ได้ลงมาโทรศัพท์ที่หน้าต้นลั่นทม และในระหว่างที่กำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่นั้น เพื่อนอีกคนก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงผมยาว แต่งชุดไทยกำลังนั่งแขว่งขาที่ต้นลั่นทม ตอนแรกก็นึกว่าตาฝาดก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่พอโทรศัพท์เสร็จแล้วออกมาจากตู้โทรศัพท์นั่นแหละ ชัดเลย เป็นผู้หญิงชุดไทยกำลังห้อยหัวและหันมามองพวกเขาอยู่ ซึ่งพวกเขานั้นตกใจมากเป็นลมสลบไป และไม่กล้ามาทำงานตอนดึกอีกเลย เรื่องที่ 6 หอในวิทยาลัยนาฏศิลป์ เรื่องนี้มีอยู่ว่า ตอนนั้นเรากับเพื่อนเป็นเด็กวิทยาลัยนาฏศิลป์ และที่มหาวิทยาลัยจะมีหอพักข้างใน คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ ซึ่งจะมีคนกลับบ้านค่อนข้างเยอะ เรากับเพื่อนๆในกลุ่มจึงมานอนห้องเดียวกัน และในหอพักทั้งหมดก็มีอยู่4ชั้น ชั้นละประมาณ 7-8 ห้อง และจะใช้ตู้เหล็กขนาดเล็กเป็นที่กั้นห้อง ฉะนั้นจึงสามารถเดินหรือตะโกนคุยกันกับเพื่อนห้องข้างๆได้ และแต่ละเตียงก็จะเป็นเตียง2ชั้น และด้วยความที่กลุ่มเรานั้นมีทั้งหมด7คน และเตียงก็มีทั้งหมด4เตียง8ที่นอน จึงทำให้เหลือที่นอน1ที่ คืนนั้นเรากับเพื่อนนอนคุยกันจนดึก กว่าจะหลับก็ปาเข้าไปตี 1แล้ว แต่พอเริ่มจะหลับไปพร้อมๆกับเพื่อน เวลาก็ผ่านไปประมาณตี 3:30เราเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาด้วยความปวดฉี่ และหน้าต่างที่อยู่ตรงข้ามกับเรา มันก็เปิด ทำให้เรานั้นรู้สึกหวั่นๆกลัวเล็กน้อย และด้วยความปวดฉี่มาก เราจึงไปเข้าห้องน้ำ และด้วยความที่ไม่อยากรบกวนเพื่อนให้ไปด้วยกัน เราจึงตัดสินใจไปคนเดียว และทันทีที่เรานั้นลุกออกจากเตียง เราก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็น เพราะเราเห็นขาคนห้อยลงมาจากเตียงที่ว่างอยู่ ใส่จงกระเบนสีดำกำลังนั่งแขวงขา เราไม่กล้าที่จะมองหน้า และเชื่อว่าอาจจะเป็นครูในวิทยาลัย เราจึงตัดสินใจเดินเข้าไปห้องน้ำที่ใต้บันไดอย่างสงบ และด้วยความที่ระยะห่างของห้องของเรา อยู่ในที่สุดของชั้น และห้องน้ำก็ติดอยู่กับบันได ทำให้ความหวาดระแวงมีอยู่มาก บวกกับความมืดที่ครอบคลุมอยู่ณขณะนี้ พอเราทำธุระเสร็จ เราก็ปิดไฟและรีบเข้าห้องนอน ขณะที่กำลังเดินมาที่เตียง ครูที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็ยังไม่ไปไหน ยังคงนั่งแขว่งขาอยู่ เราจึงตัดสินใจกล้าๆกลัวๆมองไปที่ใบหน้าของท่าน แล้วการตัดสินใจของเราก็ทำให้แค่มองได้แค่ลำตัว ไม่กล้าที่จะมองหน้าท่าน จากนั้นก็พยายามสงบสติตัวเอง ไม่กรีดร้องหรือโวยวายใดๆทั้งสิ้น ฉันพยายามนอนให้หลับเช่นเดิม และแล้วก็สำเร็จ ตื่นเช้ามาฉันจึงเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆก็พากันสยองเป็นแถบ เรื่องที่ 7 ห้องดนตรีไทย เคยมีอาจารย์นอนอยู่ที่โรงเรียน เพราะว่าเตรียมการแสดงจนดึก พอประมาณสักเที่ยงคืน อาจารย์คนนั้นได้ยินเสียงคนเล่นดนตรีไทย มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ เพราะนี่มันเที่ยงคืนแล้ว แต่มีอาจารย์คนหนึ่งก็เล่าว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งหวีผมอยู่ในกระจก แล้วหันมายิ้มให้อาจารย์ ซึ่งทุกคนคิดว่าคงจะเป็นอาจารย์ท่านก่อนๆที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 8 ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ เรื่องมีอยู่ว่าในทุกๆปีที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เขาจะมีนิทรรศการประมาณ10 กว่าวัน แต่มีวงปี่พาทย์ไม้แข็งไปนอนข้างในห้องเก็บของ ซึ่งห้องเก็บของนั้นมันกว้างประมาณ 18 เมตร ยาว 32 เมตร มีทางไว้เดินข้างๆ และเป็นที่เก็บเสียงของตัวละคร เครื่องดนตรี และอื่นๆ โดยคืนนั้น วงปี่พาทย์เข้าเล่นการแสดงจนเพลียมากแล้ว จะหลับกันแล้ว แต่ก็ได้ยินเสียงขับเสียงพา รู้สึกว่าจะเป็นตอนที่นางผีเสื้อสมุทรเขาจะแปลงร่างเป็นผู้หญิงรูปงาม มาจีบพระอภัยมณี แล้วพวกวงปี่พาทย์ก็พากันไปดู ปรากฏว่าห้องมันปิด แล้วเสียงนั้นก็หายไปทันที ทีนี้ก็พากันกลับมานอน ก็มีเสียงขึ้นมาอีก แล้วก็หายไป ทีนี้พวกเขาก็เข้าไปหาครูที่เฝ้าเวรอยู่ แล้วครูเวรก็พาพวกเขาเดินไปที่ห้อง แต่กลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ครูเวรให้พวกวงปี่พาทย์เข้านอน แล้วครูก็นั่งเฝ้าไว้ อยู่ดีๆผ่านไปสักพัก ครูเวรก็ได้ยินเสียงเหมือนที่พวกวงปี่พาทย์ได้ยิน จึงพากันเดินตามหาเสียงไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เจออะไรเลย พอรุ่งเช้าทั้งเด็กและครูเวรก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีผีอยู่ในห้องนี้ พวกเขาเลยไปถามภารโรง เขาบอกว่าที่นี่เคยเป็นที่แสดงของคณะวงต่างๆ และพ่อของภารโรงชอบมาเปิดวิทยุฟังอยู่บ่อยๆ และก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชอบมานั่งกลางห้อง แล้วขับเสียงพาบทผีเสื้อสมุทรนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับผมเรื่องราว8ตำนานอันน่าขนหัวลุกของวิทยาลัยนาฏศิลป์ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่กลัวผีนางรำมาก กลัวมากจริงๆ ยิ่งนึกถึงใบหน้าขาวๆ โอ้ยผมก็ขนลุกแล้ว แต่ก็ต้องเข้าใจครับ ว่านี่คือศิลปะพื้นบ้านของประเทศไทยเรา แต่ถึงจะนึกอย่างนั้นผมก็กลัวอยู่ดี แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่พวกท่านแต่อย่างใด ใครที่รับฟังจนจบ ขอให้รับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อย่าไปลบหลู่อะไรนะครับ โดยเฉพาะกับห้องนาฏศิลป์ เพราะของทุกอย่างมีครูและแรงมากจริงๆ ตัวผมเองก็เคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ และถ้ามีโอกาสผมจะเอามาเล่าให้ฟังแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวลืม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย